เจ้าของบ้านไม่แน่จริงไม่ให้ติดนะเนี่ย
เดินไปดูหน้าบ้านมันเดินไปดูเรื่อยๆ
สนใจหรือเปล่า
ไอ้เมียเราไม่อยากให้พูดให้ชาวบ้านถ้าเมียเรารู้ด่าเราเลย
สนใจ
ก็คือ พวกเราอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ทั้งหมด ในซอย 45 นี้ ก็มีอยู่บ้านเดียวนี้ ที่ไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านทั้งสี่ทิศเลย ปกติธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันมันต้องอาศัยซึ่งกันและกันครับ ไม่ใช่มีอะไรจะมาโวยวายแล้วก็ไม่ทำอะไรคอยจับผิดทุกบ้าน ไม่ใช่เฉพาะสี่หลังนี้บ้านไหนมาเขาก็ว่าไปเรื่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะ รถ ที่มาเก็บขยะ และรถมาส่งของถ้าติดเครื่องที่หน้าบ้านหน่อย เขาก็ออกมาโวยวาย คือมันผิดวิสัยมนุษย์นะครับถ้าคนจะอยู่ด้วยกันมันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ให้มีอะไร มาพูดมาคุยกัน นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ตัวเองถ้าตามที่เขาเขียนในข้อมูลมานะมันเหมือนในลักษณะที่ว่า เขาเนี่ยอยู่คนเดียวไม่มีอะไรบกพร่องคนอื่นมีความบกพร่อง นะครับ ก็ช่วยแจ้งและประชาสัมพันธ์ให้เขาทราบด้วยว่าการอาศัยอยู่ในกลุ่มของมนุษย์ด้วยกันทั่วไปเนี่ยมันก็น่าจะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและนอนเฝ้ามันอยู่ทุกคืน มันอยู่กับผมเนี่ย5 ปีตั้งแต่ผมปลดเกษียณมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเล่ามาเนี่ย มันจะเป็นความอัดอั้นตันใจในอดีตหรือยังไงก็รู้แต่ปัจจุบันมันต้องมาว่ากันมี
เสียงเครื่องบินเนี่ยเขารับได้แต่เสียงเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยทำไมรับไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่า บ้าจริงหรือแกล้งบ้า
ครับสวัสดีครับผมชื่อกิตินะเป็นนิติเป็นรองประธานนิติบ้านฟ้าลากูล นะครับก็ จากที่สมาชิกร้องเรียนนะฮะ ก็ร้องเรียนรอบบ้านว่ามีปัญหาก็พยายามที่จะนัดมาพูดคุยกัน นะครับแต่เขาก็ไม่มาตอนนี้ก็ส่งจดหมายไป3ฉบับแล้วผมก็หวังว่าจะได้อยู่ร่วมกันนะทุกคนก็จะได้อยู่แบบฉันมิตรนะครับเพราะฉะนั้นผมพยายามให้ทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันคือแต่เขาก็ไม่ออกมานะครับก็จะบอกว่า จะใช้ทางกฎหมายบ้างอะไรบ้างการวัดเสียงอย่างเงี้ยเราก็ทำให้ดูแล้วว่ามันไม่เกินซึ่งเสียงเครื่องบินดังกว่า นะเขาก็ไม่ยอมรับเขาก็เอาเรื่องในอดีตมา
บ่แล้วอยู่เดียวกันเลยเมียมันหนีแล้ว
พูด แต่ว่าในอดีตก็โอเคส่วนหนึ่งมีการต่อเติมอะไรมีอะไรบ้าง
มันยกรถไปร้องข้างหนึ่ง
นะแต่ว่ามันก็ถ้าถามว่ามันก็มีทุกซอยนะครับ
จะปวดที่คอคนเลย
แต่ก็เป็นประเด็นแต่ตอนนี้
ถือว่า เป็นเงิน แล้วก็มี
จะอยู่ร่วมกันยังไงในปัจจุบันกับอนาคตเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคิด
อันนี้ก็มี ลำปางบ้านนี่
นะ
ยัง
คือเขาต้องใช้หลัก รัฐศาสตร์มากกว่านิติศาสตร์นะครับหมายถึงว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ย มันก็ต้องมีความอารมณ์อร่วย
นี่เชิญครั้งล่าสุดนี่เชิญรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
รอบที่3นะครับจะมาวันนี้
แล้วถ้าเกิดรอบที่ 3เขายังไม่มาพูดคุย
ก็ตอนนี้ก็ในจดหมายเนี่ยผมก็บอกเลยให้เขาไปเรียกเจ้าหน้าที่รัฐ ของรัฐเนี่ยมาวัด
อือฮึ
ไอ้กลิ่นมาวัดเสียงนะฮะเพื่อจะได้ให้เขาหาหน่วยงานมาที่เชื่อถือเพราะว่าทางเราวัดไปให้แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่จริงมันไม่อะไรเขาไม่ยอมรับ
ไม่น่าเชื่อถือ
นะไม่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไป เรียกเจ้าหน้าที่รัฐมานะครับ เป็นคนกลาง เพราะฉะนั้นจดหมายก็ทำไปอีกนะครับเราก็พยายาม เจรจาทั้งสองฝ่ายให้เข้ามาร่วมคุยกันแต่ฝ่ายรอบบ้านเขาเนี่ยเขายินดีพูดคุยหมดเมื่อไหร่ก็ได้แต่มีตัวเขาแหละที่ไม่ออกมาที่ไม่พยายามออกมานะครับ
โอเคครับ
ก็จะต้อง ดำเนินการต่อไปหมายถึงว่าพยายาม ให้ออกมาคุยให้ได้นะครับเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันอยู่ร่วมกันนะครับ
ได้มี
มันจะกินน้ำหวานมันแข่งกับพึ่ง
มันมีดอก
ดอกสีม่วงอ่ะ